ขายของออนไลน์หรือการเป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยเหมือนกันค่ะถ้าเราไม่มีไม่มีเป้าหมายเฮ้ยเดือนนี้ฉันจะเอากี่ชิ้นเดือนนี้ฉันตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ คุณจะไม่มีการวิธีการเลยว่าคุณจะต้องทำยังไงคุณจะแล้วแต่ตอนไหนก็ได้แล้วแต่เลยซึ่งการตั้งเป้าหมายผิดแน่นอนค่ะชีวิตคุณพังแน่นอน เดินช้ามากกว่าใคร ทำช้ามากกว่าใคร บางคนทำเร็วแต่ เขาเรียกว่า ทำเยอะ ทำเยอะทำเร็วแต่ไม่ไม่วางไม่วางแผนในชีวิตมันก็เลยเคยเป็นคนหนึ่งที่ลงมือทำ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 แล้วก็ทำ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 แต่ไม่มีการวางแผน ไม่มีการวางแผนไม่มีสติ มีแต่คำว่าศรัทธา ศรัทธาเนี่ยล้นเหลือมากโอ้ ถ้าเอาคำว่าศรัทธามาเปรียบเทียบเนี่ย สู้คุณนับตังไม่ได้หรอกค่ะศรัทธาล้นเหลือจัด นะคะศรัทธาแบบไม่รู้ลืมหูลืมตาศรัทธาแบบไม่มีสติศรัทธาแบบไม่มีสติสัมปชัญญะนะคะ ศรัทธาใช้คำว่าศรัทธานำหน้าอย่างเดียวไม่ได้ หนึ่งเราทำงานเหนื่อยสองเราทำงานเยอะนะคะสามเป้าหมายมันถึงช้ามากนะคะเราจะใช้คำว่าศรัทธานำอย่างเดียวไม่ได้ ศรัทธา คู่กับการวางแผน คู่กับความสุขทุกอย่างคือองค์ประกอบของความสำเร็จ